เลขวะ
เพื่อนโจ
เพื่อนโจงอนแล้ว
เพื่อนโจ
เพื่อนโจกูงอนแล้ว
เพื่อนโจ
ไอ้เหี้ย
กูงอนแล้ว
เพื่อนโจ
เพื่อนโจกูงอนแล้ว
เพื่อนโจ
กูก็โตอยู่
กูงอนแล้ว
เกนชินเล่นไงวะไอ้ไม่ใช่ดิ GTA
5 เล่นไง
GTA ภาค5เล่นไงอ่ะ
เล่นกันชินมาขนาดนี้ถามกันชินเล่นไง
ภาค5เล่นไงเหรอ
เออภาค5เล่นไง
ก่อนแรกอย่างแรกเลยเพื่อนกดแชร์หน้าจอแล้วกดเข้าเกม
อ่ะครับ
กดเข้าเกมก่อนแล้วค่อยกดแชร์หน้าจอ
แป๊บนึงโอ้มันขึ้นแล้วอ่ะ Connect to Rockstar Game Survive แล้วก็ Updating Rockstar Game Launcher
ยังเพื่อนตอนนี้อยู่ใน Story Mode อยู่
นี่ Story Mode แล้วเนี่ยโอ้กูเล่นแล้วโอ้ไหนอ่ะไหนปืนสักกระบอกมีให้กูไหม
กูไอ้
Baba Booey.
โอเคอยู่ในเซิร์ฟแล้วไงต่อเพื่อนเซ็ก
เออเอากดตัว Z ดูก่อนดิ
Z เหรอ
โอ้ทำไมเงินอยู่แค่นั้นวะโค้ดเฟน
ก็กูเพิ่งเล่นน่ะเอาไง
ไม่ทำไมตอนกูเข้ามาทำไมกูได้มาล้านหนึ่งเลยวะ
ก็นั่นมันมึง
ตอนนี้กูเข้ามาในเซิร์ฟแล้วมึงลองกดตัว Z ดูมึงเห็นชื่อไหม
เห็นว้าวหุยเวล196มารับหน่อย
มึงเคยเจอคนเวลหมื่นเปล่า
ไม่เคยเพื่อนเพราะกูขึ้นเข้ามากูไม่เคย
มึงปลดรถอย่างนี้เลยนะ
ไป
ไหน
อะไรกูเคยจะไปตัดผม ไปตัดผมก่อน โอ้ RPG RPG RPG
โอ้
กูลืมไปว่าปิดเพลงยังไงเหี้ยเสกปิดเพลงไงวะใน
กดตัว Q
กดตัว Q
อ๋
อ
แล้วเลื่อนวงไปที่บอสรู้จักปืนหันษาเปล่า
แป๊บนึงกูขอไปตัดผมก่อนเพื่อน
ไม่ปืนนี้มันฆ่าใครตายไม่ได้เว้ย
ยังไงวะฆ่าใครตายไม่ได้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมึงเคยดู
ไม่เคยดู
คอยดูไม่ใช่เคยดู
เอาเหรอ
Having a navel tattoo isn't ironic.
ไอ้มอส
<laughs>
ไอ้
เอาไป
เปิดกูอย่างนี้นะเปิด
ตัดผมก่อนเฮ้ยกูลืม โทษทีลืมเก็บปืนเอ้าไม่ได้กดตัว E
ไปที่เก้าอี้ไปที่เก้าอี้
เนี่ยมาถึงเก้าอี้แล้วน่ะ
เหรอ
เออถึงเก้าอี้แล้วกดไม่ได้
อ๋อ
อ๋อต้องหนีจากตำรวจมาบอกว่าต้องหนีจากตำรวจอ๋อเอา
กูช่วย
อะไรวะ โอ้เสกไม่แกล้งผู้เล่นใหม่ว่ะโหอะไรวะ
มึงแบบมึงอยากหนีตำรวจกูเลยทำให้ไงหนีตำรวจเร็วๆเลย
โอ้โหตำรวจแม่งเฝ้ากูเลยอ่ะ อันแน่อุ้ยขี่รถโคตรสวยอุ้ย
เบรกไม่อยู่โทษทีขึ้นมา
ไปครับ ไปอ้าว
อ้าว
อ้าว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 ทำไมตัวค้าง
มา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 
โอเค เล่งจัง
กระลืมรถอีกแล้ว
เขาแล้ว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 ไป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 
มึงกดเปิดเพลงทำไมเนี่ย
กดผิดกดผิดกดผิด แม่งปุ่มลั่นตลอดเลย อ้าวอ้าว อ้าว อ้าวอ้าวปิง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 
เอ้าไม่ใช่นี่หว่าผิดร้านผิดร้านผิดร้าน
แล้วมึงไปชนใครอ่ะ เสกแล้วเปลี่ยนอาวุธยังไงวะ
กูนึกว่าตรงนี้เป็นร้าน
เปลี่ยนอาวุธยังไง
กดตัวกดแท็บไง
กดแท็บ
เป็นอาวุธ
อ๋อ เอา
มาลงมา เอ้าเฮ้ย ขับรถกูแล้วลงมาเพื่อน
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่กูจะลากแล้วเนี่ย
ไอ้กระจกแตก
ไม่กระจกแตกรถกูไม่เคยอยู่สภาพดีอยู่มึงเนี่ย
กระจก กดผิดกดผิด
แม่ไม่ใช่แค่รถมึงแต่รถคันไหนยังไงมอสก็สภาพเยินเลย
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไป อ้าวค้าง
เอ้ามึงค้างเลยเนี่ย
อ้าวค้างอ้าวค้าง
เอ้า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 ปิงแดง
ปิง
ไม่ปิงก็แหลกไม่ปิงก็แหลกเหรอวะ เอ้ากูค้างเอ้า
อ้าวค้างอ้าวอ้าวเอาเจริญพรนะ
ไปเอาค้างกันหมด
เอาชนเอาชน
เอ้ากูไม่ได้ชนนะ
มึงชน
กูไม่ชน
มึงบอกไม่ชนแล้วรถ
เอาหน้าจอไม่เห็นกันคนละแบบแล้ว
มึงลองดูด้านซ้ายมือรถมึงดิลอยเลยนะ
ตรงไหนพวกมึงไม่พร้อมกัน
อ๋อ
ปิง
ฮะอยู่เพื่อนอยู่
อ๋อ
แป๊บนึง
เอากดผิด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 
เฮ้ย มึงยิงทำไมเนี่ยตำรวจแม่งจะหายอยู่แล้วไอ้เวท
กดผิดกดผิดกดผิด
กูเรียกเลสเตอร์ก็ได้วะ
กดผิดกดผิดไม่ได้ตั้งใจ
เจนกันทุกคน
reload ยังไงอะ reload กระสุนยังไง เอา
อยู่ในรถอยู่ในรถ อยู่ในรถโหลดกระสุนไม่ได้ มันจะโหลดให้เอง
อ๋อ ทำไมรถมึงไม่มีสมดุลเลยวะ อ้าวชนเขาอีก เอา warp แล้วเสก warp
ปิงเกิดสังเกตได้
ปิงแดก
ปิงแดกปิงใครเนี่ย
ไม่ปิงกูก็ปิงมึงเนี่ยเพราะกูก็แหลกๆเหมือนกัน
เอ้า
ไม่อย่างนั้นคือปิงเซิร์ฟ
ที่ไปไหนอะ
อ่ะ บ้านกูนี่แหละ
บ้านมึงเหรอนี่บ้านมึงเหรอเนี่ย
กูจะให้มึงขับรถหรือ จะให้กูขับรถดีวะเนี่ยเพราะแม่งคนหนึ่งต้องแฮกคนหนึ่งต้อง ขับ
คิดดีๆคิดดีๆคิดดีๆเดี๋ยวพูดเสียงนะ
เฮ้ยกูว่าไอ้มอส
Yes, this'll do very
ฮะ
เดี๋ยวกูจะแฮกก่อน
nicely.
แล้วพอกูแฮกเสร็จเดี๋ยวให้มึงเดี๋ยวมึงมาขับเปลี่ยน
Very nice place you've got. Very chic.
ตัวขับกับกู
Nothing like a bourgeois bank robber to remind me of how strange Los Santos has become.
ได้ เรื่องขับรถไว้ใจกู
In my day, the psychos at least had.
ใจไงแปลก
หน้ากูไม่น่ามาเป็นโจรอะ
What I've got is a Fleeca Bank franchise.
แล้วหน้ากูอะ หน้ากูหวานจัดเลยนะมึงดูดิ
And it's nothing too complicated. There's no buy-in. Now, normally, there would be a buy-in.
หน้ากู หน้ามึงไม่ต่างกันอะ
You
แล้วเดี๋ยวทีนี้กูจะพามึงทำให้ใหญ่
หน้ามึงหวานมากมึงรู้ตัวไหม
แน่นอน ตอนแรกที่กูแต่งตัวละครมากูไม่ตั้งใจให้มันหวานหรอกไก่ให้มันเหมือนจอห์นวิกแต่มันไม่เหมือนไง
นี่มันจอมที่ของมึงเหรอเนี่ย ที่มึงเหรอ
เออมึงขับไปก่อน
อ่ะ
กูต้องนั่งแฮก
confirm กูบอกเลย
Take us to the Fleeca on Western
ไปทางไหน
ผมเสริมเรื่องความ ปลอดภัย
Highway, near Chumash.
ตามเส้นเหลืองตามเส้นเหลือง
We're not going in, we're not poking it with a stick.
เพลง ปิดเพลงไม่ได้เหรอ
We're just sitting back and taking a look.
เพลงเป็น เพลงใน
You see, I like my scores like I like my dates.
เกมอ่ะเพลงไม่เพลงวิทยุ
ลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
น่าไม่น่าจะเป็นไรอ่ะ
Across the street and unaware they're being watched.
ไม่น่าจะเป็นอะไรมั้ง
<laughs> All right, so why this bank over all the
มั้ง
มั้งเห รอมั้งเหรอแป๊บนึงกูจอดก่อน
other banks in the state? Why does fortune favor this one?
<laughs>
Hmm?
ไม่
Another good question.
ได้
You're full of good questions.
เพลงไม่กระ
เฮ้ย
You're like a
บิ้วจังเลย
ทำไมกูกดออกรถไม่
child whose parents think it's
ได้
music volume
clever, or the IRS.
ปิด
จบเลย
ปิดไอ้
Baba Booey.
ปิด
Bank's got some safety deposit
เออ
ไหน
boxes, and in one of those safe
เวน อือฮึ <laughs> วี
โอ้ย
บ
โอ้ยเสา
แง่
Calm the fuck down.
โอ้โห คือกูอยากจะขับเองแหละแต่คือกูต้องแฮกไง
โหเพื่อนดุจังเลยกูเพิ่งมาเล่น
กูบอกได้หรอวะ
อย่าเพิ่งดุกูสิกูเพิ่งมาเล่นนะ
ไม่ไง ไอเตอร์เองบอกมึงเป็น bad driver ไอเตอร์ถึงก็บอกเลยอะ bad driver
จบเพลงนี้มึงโดนกูฆ่าแน่
<laughs> ฆ่าไม่ได้หรอก
เฮ้ย
<laughs> แม่งล็อกเป้าไว้เคยลองทำแล้วเฮ้ยแต่เอารถขับชนมันได้อยู่นะ แต่ mission จะ fail อะ
Speed up their response time.
โอ้รถสภาพ <laughs> คนสุดเลย
Okay? Okay. Enough of this peeper crap.
บอกแล้วไว้ใจกู
Let's go to the garment factory.
ฝึกไปฝึกไปรอให้มึงสอนกูอ่ะแต่ตอนไหนที่มึงสอนกูได้ที่เมื่อไหร่ตอนนั้นแหละ รอดูแล้วกัน
เอ้ยเออเดี๋ยวกู
Now, when you hit the bank, you're gonna need to hack
จะสอนต่อยให้มึงด้วย สอน
สอน
into its
การต่อย
กู สอนอะไรสอนอะไร
security system.
ให้หมดเลย
I've written a neat little program that'll do most of the work for you, but it's...
คือเลยเอามาเป็นหักเหลี่ยมของ
เบรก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 
นี่ไง
There she is. We leave my car here, take the truck.
เดี๋ยวไปจอดจุดเหลือง โอเค
Ugh, I should be using my cane.
ทำกูขับเองมึงไม่ต้อง
Nice to meet you.
Ow!
ไปทางไหนไปคันนู้นเหรอ
อันนู้น ตอนนี้กูขับเองมึงไม่ต้อง
แหม่ใครใครก็ไม่ไว้ใจดูจากสภาพการขับแต่ละคน
ไม่ไว้ใจกูเฮ้ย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 มึงลืมมันเหรอมึงลืมมันได้ไง
กูรีเวเตอร์
Come on, back to your place.
You gotta do that.
อุ้ย หน้าไม่ดูตกใจมากเลยอะ เสกครับมึงต้องสอนกูขับรถหน่อยแล้วล่ะ
Is it all there?
I think so. You want to get out and check, go down the inventory, or are you happy sitting there making a perfect butt imprint
ไม่อะไรเพื่อนกูมีวิชา ให้มึง แบบ
กูเชื่อเว้ยกู
in your easy
เชื่อ
บอกเลย
wife seat?
ว่ามึงขับ เก่งมึงต้อง
I'll take your word for it.
มึงเป็น Drift มึงเป็น
Thank you.
ถึงกับ Drift King เลยนะเว้ยกูเชื่อว่ามึง
It should all be there. The clothes,
เออ
guns,
สอนกูได้
แน่นอน
headsets,
มึงมา
ใช่
holols,
ขอให้กู
ใช่ใช่
มึงมาขอให้
masks, the drill, the files with all the photos and surveillance work.
คนสอนทุกคนแล้ว
Hey,
ใช่เหรอ
รอไป ของที่เป็นแปล
there's enough here to make us all look.
Charge us with thought crime?
skill การขับมึงจะโหดขึ้นแบบ ultimate เลยอะ
Not so much thought as everything but the deed crime.
ยังไงวะ
ไต่ กำแพง ไต่ตึกได้
We'd be caught with our pants down
แล้วมึงก็วิ่งสวนเลน
มึงจะทำแบบนั้นได้เลย
and a hard-on out.
มึงวิ่ง สวนเลนทำไม
Baba Booey.
ข้างขวาก็
Well, we're not
เรื่องธรรมดา
มี
getting caught. These are professionals.
กูบอกแล้ว
I like to think of it as
แน่นอน
เพื่อนเสกนี่ professional
investing in new talent. <laughs> And until you and me start
เออ professional รถไต่กำแพง
นี่ ไง
playing low rent
กูยังทำมา
นี่มันต้องอย่าง
on the
แล้ว
นี้ขับของจริงมันต้องอย่างนี้ Drift King กู
fly, that's the way it's got to be. She didn't mean anything by that,
มึ งฟังกูนะ Drift King ก
by the way. She's just a little rusty.
ู
If they were
แน่นอนนี่อย่า
ไงล่ะ
drift โชว์
offended, they would have said something.
อา drift โชว์อา drift
เพื่อน
ป้าบนี่ไงโบลิ่งเลยมันล่ะ อ้าว อ้าว
อ้าวอ้าว fail
อ้าวเฟล <laughs> ทำไมอ่ะ อ้าวทำไมอ่ะ
ตำรวจมา
ไอเซ
อ๋อ
โอ้
ตรงนี้นี่เองโอ้โห ไอ้มอส มึงต้องฝึก hack แล้วแหละรอบนี้เดี๋ยวกูขับเองไปเร็วกว่า
โอเค โอเคโอเค
มึงกด enter แล้วกดลูกศรน่ะอย่าให้โดน สิ่งกีดขวาง
There's a police franchise on the Western Highway near Chumash.
กูขอ ไม่เสกจอด
Take us there.
ลงไม่ได้เลยเพื่อน
Word of warning, we're on the job right now, so don't let the cops notice you.
กู ยกเลิกทันไหมตอนนี้
If they come
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเห รอ
after us, we call it off.
งั้นก็ หาเรื่องให้ดาวมันขึ้นสักครู่
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันก็รู้เอง
You see, I like my scores like I like my dates.
ก่อนหน้านั้นขอ หา เรื่องทำดาวเพิ่มก่อน
Across the street and unaware they're being watched.
เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะ ทำดาวเพิ่มทำไม
กูจะขับรถ
<laughs> All right, so why this bank
ไม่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 
กูจะขับรถ
over all the other banks in the state?
ไม่ไม่พอพอ
กูจะขับรถ
ไม่ไม่
Does fortune favor this one?
ไม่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 มึงต้องดูที่
หยุด
Another good question.
อาจารย์สอน
You're full of good questions.
ดูที่อาจารย์สอนเหรอ
You're like a
แล้วก็
ดูแล้วจำว่ามันตรง
child whose parents think it's
ไหน
ดูที่อาจารย์สอนใช่ไหมได้สักครู่
clever, or the IRS.
สักครู่
Well, it's
เฮ้ยเดี๋ยวจะทำให้เวรีทำไม
light. Light if your daydreams are raised on the Human Depository.
ก็กูอยากขับรถกูจะขับรถ กูจะ ขับรถ
Quite heavy if your day job is
ไม่ให้ ครับ
กูจะขับกูต้องได้ขับ
กูไม่ให้ครับ
all the liquor stores, I guess.
กูจะขับกูต้องได้ขับนี่
ไม่ให้ครับ กูไม่ให้ครับ
Perfect! We're on our heads!
กูต้องได้ขับกูจะขับ
Look at...
ไม่ให้ครับ
กูจะขับ กูจะขับ
They're staying right side up,
กูไม่ให้ครับ
กูจะขับ
too!
แงะ แย่งกันอีกแย่งขับรถกันแล้วตอนนี้
It's a minor escalation.
เตรียมมีหาเรื่องดาวขึ้น
Handle it. Plus, you know,
สวยงามอ้าว
CU,
เอา
homicide, you know, all those ways.
ไอเด็กเวร ถ้ามึงมันไม่แฮก
กูแฮกไม่เป็น
แฮกง่ายๆไม่ยาก
กูแฮกไม่เป็นเพื่อน
เยี่ยมกด page up เลย
รอบสามทรงด้วยกูจะเอาทรง
เอา
นั่นเลยพระเอกอะ เอา
ต่อยได้ด้วย
ฟิลเลย
เอา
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 มันเดินหนีเอาไอ้เซกออกมา
เอาแล้วมึง กูออกไม่ได้
Film that shit!
นี่มานี่มานี่นี่มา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 นี่
เอาแม่งวาร์ปออก
เอาตรงนะก่อนหน้านี้ถ้าเกิดมึงไม่กวาดฟุตบาททุกอย่างก็จบแล้ว เวนี่
โดนย้อนเวลานะ
เอา
เอา
I believe I can fly.
ทำอะไรเนี่ยเอ้า
เอ้ยมอ เดี๋ยวมอไซค์เป็นไรไหมเนี่ยเดี๋ยว
มึงยังถามอีกนะมันเป็นไร
เอ้ยเอามอไซค์หาย เฮ้ยมานี่ดิเฮ้ยเดี๋ยว ต้องงี้ งี้แหละ
ว่าแล้วจะขับกันนะ
นี่แหละ
ก็พุ่ง จอดตรงธนาคารที่เดิมนะ
อ่ะ <laughs> ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
โอ้ยอะไรวะ
ฮะ
มาขึ้นรถ
Good. Nothing we weren't expecting. Can you get the intel together? Hard copies to go on a notice board. Yeah, plus all the equipment we spoke about.
แค่เนี้ย สามชั้นใช่ไหมแค่นี้ใช่ไหม
I'll be over to collect it with
ใช่ใช่แค่นี้แหละ
those people.
ไปต่อ
Yeah.
ก็หมดแล้วมึงก็นั่ง
Charming as ever. Okay, see you soon. Hey, passenger,
ดูอาจารย์ขับไว้
did you get into their network?
อาจารย์
Good work.
นำเลยชิโช
She's loading the hardware into the back of a truck.
ได้เลย
เซนเซ
Tools for the job, things for you to wear.
ไปทางไหน ต่อแล้วเซนเซ
ทางนี้ไง
Excuse me!
กระโปรงไปแล้ว
อ้าวกระโปรงล่ะกระโปรง
On a job, your attire will depend on the role you're performing.
รถไปแล้ว
<laughs>
As a job gets more complicated.
เยี่ยมไปเลย
โอ้ย
Real and
เต็มที่เต็มที่ อาจารย์กู เต็มที่เลย
We're carrying precious cargo.
นี่สิอาจารย์กูสุดยอดไปเลยครับคุณผู้ชม
แน่นอน
You gotta do that?
รักชีวิตจะอยู่กับพวกมัน
นี่ไปไหนอะ
ขึ้นตึก ขึ้นห้อง เปิดห้อง
Set up part
อ่า
โอ้ยได้เงินตั้ง 5,000 เลยเหรอ
โอ้แพลตินัมว่ะ แม่ขับรถขนาดนี้อยู่ได้แพลตินัม
ก็
<laughs> เยี่ยม
เสกพากูซื้อปืนก่อนก็ได้นะ
เออแม่เหรอ
แวะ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  มึงเก็บทุกป้ายจริงๆว่ะ
<laughs> เดี๋ยวดีโอมันเอาไปฟาดไงไม่ได้ไม่ได้ดีโอมันจะเอาไปฟาดคน
ก่อนจีโอจะไปฟาดกูว่ากูห่วงมึงมาก่อนดีกว่า
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
อะไรอ่ะ
แล้วกูเข้ามาได้ไงเนี่ย
เอาเฮ้ย <laughs> เอา เดี๋ยว
เห็นไหมเมื่อกี้
มึงทำอะไรเนี่ย
มอสเข้ามาเข้ามา
มึงทำอะไรกูกำลังซื้อปืนอยู่
<laughs> กูไม่รู้
กูยังไม่โอ้โหกูยังไม่ทันซื้อปืนพกแม่งเลยไอ้เบ้อ
ขึ้นมา
มึงขับรถเข้าไปตามภาษาอะไรวะโอ้ ยิงกาดเลยปะเนี่ย
ยิงเลยยิงหมด
ยิงใครบ้าง ใครบ้าง
เฮ้ยทำไมยิงไม่ได้
พวกคนที่ไม่ใช่
ยิงหมดยิงหมดยิงหมด
เล็งลำบากมากเลยแม่งคลิกขวาไม่ได้เอ้ยไม่ใช่คลิกขวาพัง สวย โหปิงอีกโหปิงอีกเจ้าแม่เจ้า หมดยังเฮ้ยมีที่นี่
กูยิงไม่ได้ กดยิงไม่ได้
นี่ไง reload reload
กูกดยิงไม่ได้ กูบักอะไรเนี่ย
เออเหมือนกันเหมือนกัน
ไปมอสเอาคันนี้ไป
อันไหนเอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
นี่คันสีดำเนี่ย
เมื่อกี้ทำไมยิงไม่ได้วะงง
คันสีดำทางขวามอส
นี่เหรอโอ้
เออ
ว้าว
แล้วคันเส้นเหลืองเลย
You got the car? Now drop any cops or gangsters or whoever you've got coming after
โอ้แม่งไป ไม่ได้ทีนี้ แม่งกูนึกว่าจะกระโดด ได้
and bring it to my garment factory. And try not to damage the car too much.
ขับลงไปใช่ไหม
You can't.
เหี้ยหมด ไม่ชูนิ้วกลางใส่กูเอ้า
เอาไม่ชนกันอีก แล้วโอ้โหมึงขับรถมึงเกาะจนโอ้โหกันชนหายเลย เอาเดี๋ยวกู ขับกูนั่งมาอีก
Okay, I'll look after this.
คันหนึ่งทำไมกูนั่ง เหมือนมึงวะ
I'll come by your place when you're ready to go.
เอ้า
ไงล่ะ
สุดยอดนี่คือเกม GTA
นี่คือเกม GTA โอเค
แม่งกูถือค้อนอีกแล้ว
กูก็ถือปืนพกอีกแล้ว
ไม่พวกมึงอ่ะ
Take out the cameras, quick! You'll be broadcasting live to the LSPD if you don't shut them down now!
ไปแล้วไปแล้ว
หมอบลงไอ้
ยิงขู่ตลอดนะยิงขู่ตลอด
มองไอ้สัตว์
ยิงกล้องด้วย
งงไหมยิง ไปหมดแล้วยิงหมดแล้ว
Stay on the crowd. Keep them under control while your partner's in the back.
แม่งภารกิจแรกกูจำไม่ได้
And don't kill any witnesses, okay?
ไม่หมด
No bodies, not now.
ไอคนในเคาน์เตอร์กูโคตรเหมือนไส้อยากยิงแม่งชิบหายเลย
ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น
This would be the worst way to die. I should be at work.
Stay in control. If they think you're weak, they might try something.
Please, I don't want to get shot.
ไปขึ้นรถมอสขึ้นรถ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 ตำรวจมาแล้ว
ไปเอาไปเอาไป อุ้ยเหี้ยมาแล้ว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  ไปที่
ไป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 
ไปที่แกมาไปแล้ว
Go, go, go! You didn't come this far to end up in the back of a squad car.
กูยิงเองมึงไม่ต้องยิงเดี๋ยวเปลืองกระสุน
I've got my getaway guy waiting for you on
ชนไปเลยชนไป เลย
ลอด ช่อง
Zancudo Bridge. He's got a plan for the
ปาก
นั่นแหละ
cops if you can just get there.
อร่อย เลยอะ
Guy's name's Eddie Toh. He's a professional.
<laughs>
He'll take care of everything.
หวาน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 
หวานหวาน
หวานหวานหวานโอ้โหกินหวานกินหวาน แหมกินหวานกินหวานอุ้ยเหี้ยเหี้ย
เฮ้ยมอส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 น้ำน้ำน้ำ
หวานอุ้ยขมแล้วขมแล้วขมแล้ว
โอ้ยโอ้ยเกือบแล้วกู
เวลาวีบไปแล้วหวานหวานกินหวานแล้วกินหวานแล้วไปแล้วปั๊บ
เฮ้ย มันจะลงทะเลแล้ว
กูอยากพาชมปลาไงไหนๆก็เดี๋ยวตำรวจพาชมปลากัน หวานกิมหวานกิมหวาน
Don't worry about the cops. Just get to the bridge.
บัมกับกูปะล่ะบัมกับกูปะล่ะ
This is your getaway guy. Lester tells me you are inbound.
มันให้ทำอะไรอ่ะ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ที่มันมีเครื่องบินรอเลยอ่ะ
ไม่เครื่องบินเราต้องจอดให้ตรงกับแม่เหล็ก เห็นไหมเห็นแม่เหล็กที่ยื่นออกมาแบบ
อ๋อแล้วต้องไปหาเครื่องบินเหรอ
เออแล้วเราต้องค่อยๆเคลื่อนตัวให้เท่าให้เท่ากับแม่เหล็ก ค่อยๆค่อย
ค่อยๆเรียบร้อย ไปแล้ว
We have liftoff. Let's go.
โอ้โห
ๆฉันพาร์ท
โอ้โห กูนึกว่าอันนี้เครื่องบินตำรวจ ไปอย่างนี้เลยนะ
วินพวกเรา
เออกูนึกว่าเครื่องบินตำรวจเฮียกูนึกว่าถึงกับต้องทหารมาเลยงงเดช ทหารมาเป็นไงเนี่ยเฮียทหารมาเพื่อฆ่าสองคนเนี่ยนะ ไอเวน
<laughs> โหดเกิน
มาทั้งกองร้อยเลย แน
นี่ชน่ แก้ว
Mission complete ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเล่น GTA ครั้งแรกของผมนะครับผมเพื่อนเสกเขาพาผมมาเล่นนะและนี่ก็การเล่นครั้งแรกของผมเลยนะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม Unfennorkk ได้มีเพจ Fanpage หรือว่า IG อะไรเรียบร้อยแล้วนะผมแล้วตอนนี้ผมก็ได้ตั้งโพสต์ Q&A ไว้เรียบร้อยแล้วนะสามารถไปถามอะไรได้เลยนะผมพอคำถามเยอะพอปุ๊บผมจะค่อยทำคลิปตอบทีละคลิปเอ้ยทีละคำถามนะครับผมโอเคครับ สำหรับ ตอนนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับผม Adios
เอ้ยเดี๋ยวทำไมยิงไม่ได้อ๋อลืมไปแม่งอยู่พวกเดียวกันโอ้แย่แย่
อ๋อพูดเดียวกันโอ้ยิงไม่ได้วู
ไม่เป็นไรเพื่อน้เอานี้แทน
อะเอาอะไร
ระเบิดแห่งความรัก
ความลับ ความลับยังไงอะ
นี่ไง อ้าวมึงไม่ตายแต่กูตายเลยนะ <laughs>
<laughs>
เอ้ยตอนนี้มันไม่ขับแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
แล้วตำรวจแม่งเนี่ยเห็นไหมไม่มีคนขับเว้ยแล้วเมื่อกี้แม่งขับรถมาชนกู
เออไม่ ฮะ อ้าว
กลับมาแล้วเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
อ้าวเพื่อนเตี๋ยวกลับมาแล้วแล้วเดี๋ยวก่อน
อยู่ดีแม่งขับรถมาชนกู
แล้วเอาแล้วตำรวจไม่มีแล้วมาชนมึงได้ไหม
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ดีแม่งขับมาแล้วมันขับวนหลายรอบด้วยขับวนอยู่เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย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  เฮ้ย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  ไอ้ขี้ไม่มีคนขับ ไม่มีคนขับ
เฮ้ยมอสโดนเล่นแล้ว
วงลาท้าผี
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะ ผีเหรอ
เฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ยมอสอย่ารถกูรถกูรถกู
ผีก็ทำอะไรผีก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้วตอนเนี้ย <laughs> ผีใน
แม่งรถขับเอง
ไม่ถึงผีในเกมนะครับผมไม่ได้ลบหลู่นะ ชิบหายตำรวจมาเตะเซกเซกหนีหนีก่อน
ไอ้มอสขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
หนีก่อนหนีก่อนเลยกูจะซื้อหน้ากากดีๆไม่ได้เลยเว้ยเลย นี่นี่นี่ <laughs> วู้ฮู้ <laughs>